สวนป่าอาจารย์ป๋วยเป็นเป็นเป็นสาระที่ใครก็ได้มาใช้ประโยชน์มาเรียนมารู้มาเติมเต็มในสามเรื่องเรื่องความจริงความงาม และ ก็ความรู้ความจริงก็คือหลักวิทยาศาสตร์หลักพุทธศาสตร์เป็น ความดีงามที่ดร.ป๋วยมีอยู่เต็ม ความงามก็คือการทำความดีของท่าน ส่วนความดีทุกคนก็มาทำความดีแล้วเรียนรู้เรียนรู้เรื่องการพัฒนาชนบท แก้หนี้แก้จน แปลงเศรษฐกิจสังคมการเมืองวันนี้จะใช้ต้นไม้เป็นเครื่องมือครับ
ไม้พยุง สักทอง ยางนา มะค่า และไม้ประดู่ ซึ่งเป็นไม้มีค่าทางเศรษฐกิจ ถูกนำมาปลูกในสวนป่าอาจารย์ป๋วย หรือศูนย์การเรียนรู้ชุมชนป๋วยอึ๊งภากรณ์จังหวัดชัยนาท โดยศิษย์เก่าที่นำร่องโดยคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รุ่นที่ เจ็ดถึงสิบสอง ช่วยกันนำไม้ลงปลูก ตามเป้าหมายของโครงการสวนป่าอาจารย์ป๋วย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีเป้าหมายปลูกป่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยขณะนี้ดำเนินการไปแล้วร้อยละ เจ็ดสิบห้า และยังคงเหลือให้ผู้สนใจไปร่วมปลูกอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อหวังให้ไม้เหล่านี้ได้เติบใหญ่ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในรูปแบบสวนป่าในเมืองที่เต็มไปด้วยไม้มีค่าอย่างหลากหลาย ช่วยลดภาวะโลกร้อน ฟื้นฟูธรรมชาติ เป็นแบบอย่างสร้างไม้มีค่าให้เกิดขึ้น และที่สำคัญเป็นการสานต่อเจตนารมณ์ตามแนวทางพัฒนาชนบทในการช่วยแก้หนี้แก้จนให้ชาวบ้าน แบบอย่างของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ป๋วยอึ๊งภากรณ์ผู้ซึ่งเป็นทั้งอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย และอดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยการเรียนรู้เรื่องป่าและไม้มีค่านั้น ก็ได้มีการจัดโซนของป่าเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาอีกด้วย
มีป่าไม้สักนะฮะไม้สักทอง ป่าไม้พยุงป่าไม้ประดู่ อีกหน่อยพอป่านี้โตขึ้นใครมาที่นี่ก็จะได้เรียนก็จะรู้จักว่าใครอยากดูไม้สักก็ไปดูป่านี้อยากดูไม้พยุงดูป่านี้อยากดูไม้ไม้ประดู่ดูป่านี้และมีพืชสำคัญอีกอย่างนึงคือยางนา ยางนาที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านท่าน ท่านเป็นคน ดึงขึ้นมาดึงให้คนขึ้นมาให้คนรู้จัก ยางนานี่ให้ให้น้ำมันด้วย ในอนาคตเมื่อไม้เหล่านี้โตขึ้น มูลนิธินี้ก็จะมีเงินที่ได้จากการเอาไม้มีค่ามาขายเลี้ยงมูลนิธิต่อไปได้
นอกจากแหล่งเรียนรู้เรื่องป่าในเมืองและไม้มีค่าแล้ว ที่สวนป่าอาจารย์ป๋วยแห่งนี้ ยังมีองค์ความรู้ด้านการพัฒนาชนบทกับวิถีชีวิตที่สามารถสร้างรายได้บนพื้นที่ที่มีอยู่ของพี่น้องเกษตรกร โดยในทุกปีจะมีการจัดค่ายเยาวชน เพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาตามแบบแผนที่อาจารย์ป๋วยได้วางแนวทางพัฒนาชนบท ซึ่งมุ่งเป้าที่จะให้เกษตรกรสามารถมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ยั่งยืนและมั่นคง
เราก็เลยค่อยๆปรับ ปรับเปลี่ยน สถานที่นี้จากเดิมเป็นที่ให้เรียนเรียนรู้เรื่องเกษตร เป็นให้ความรู้แก่ คนในกรุงเทพ ที่ยังไม่เคย รู้ไม่เคยสัมผัสชนบทไม่เคยเข้าใจว่าชนชีวิตชนบทเป็นอย่างไร และคนในกรุงเทพที่เราเน้นคือเด็กนักเรียน นะฮะเด็กนักเรียนชั้นมัธยม ซึ่งโตขึ้นไปก็จะเป็นอนาคตของชาติ เราก็เลยปรับฐานการเรียนรู้ที่นี่ เป็นฐานเรียนรู้ชนิดที่ว่าเมื่อ เราพาเด็กนักเรียนในกรุงเทพมา มาเข้าค่ายสามวัน อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตเขาได้สัมผัสชนบทชีวิตชนบท มันก็จะประทับไปในใจว่าเวลาทำอะไรเนี่ย จะนึกถึงชีวิตชนบทอยู่ด้วยนะอันนี้คือเข็มที่ต้องการวางไว้
สวนป่าอาจารย์ป๋วยจังหวัดชัยนาทดำเนินงานโดยมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ มุ่งพัฒนาชนบทแบบผสมผสานในสี่ด้าน ซึ่งได้แก่ด้านการประกอบอาชีพ การศึกษาเรียนรู้ สุขภาพอนามัย และการจัดองค์กรชุมชน โดยจากปัจจุบันที่มีพระราชบัญญัติป่าไม้ฉบับใหม่ และมีกลไกสนับสนุน เช่น โครงการธนาคารต้นไม้ของธกส ซึ่งสามารถนำไม้มีค่าที่ปลูกมาใช้เป็นสินทรัพย์ค้ำประกันในสินเชื่อเพื่อพัฒนาอาชีพได้ แต่ในประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคกลาง ยังต้องการพื้นที่ต้นแบบที่จะสอนแนวทางทางด้านนี้ ซึ่งศูนย์เรียนรู้ชุมชนป๋วยอึ๊งภากรณ์แห่งนี้ จึงพัฒนาโครงการสวนป่าอาจารย์ป๋วยขึ้น ในพื้นที่ สามสิบสาม ไร่ สร้างต้นแบบการทำงานเพื่อให้เกิดผล และเป็นแนวทางพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต สมศักดิ์นาชัยนาคถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน